เดี๋ยววันนี้ขอเจริญพรเชื้อเชิญพวกเราทุกๆท่าน นั่งสมาธิ เจริญจิตภาวนาแผ่เมตตาให้กับผู้ประสบภัย ในเหตุการณ์แผ่นดินไหว เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ผู้ที่ประสบภัยในเหตุการณ์แผ่นดินไหวเนี่ยทั้ง ในประเทศไทยแล้วก็ในประเทศพม่า ก็มีจำนวนหลายคนอยู่ แล้วก็ในปัจจุบันนี้ในขณะนี้ก็ยัง สูญหายอยู่ ยังหาไม่เจอ การที่นั่งแผ่เมตตานี่หมายความว่า เราทำความรู้สึกเมตตาให้เกิดขึ้นก่อน ความรู้สึก เมตตาสงสาร คือปรารถนาจะให้เขาพ้นจากความทุกข์ ให้เขารอดชีวิตได้ก็ให้เขารอดชีวิต หรือว่าถ้าเขามีอันเสียชีวิตไปแล้วก็ขอให้ ไปสู่ในภพภูมิที่ดีขึ้นไป เพราะว่าหลายๆคนหลายๆท่านนะผู้ที่ทำงาน เป็นผู้ที่ก่อสร้าง เป็นช่าง ล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลผู้ใช้แรงงาน ตึกรามบ้านช่องที่สูงใหญ่นะ ก็ได้ กำลังของ ช่างเหล่านี้กรรมกรเหล่านี้ ทำงานอาบเหงื่อต่างน้ำแลกเงิน ต้อง ห่างจากบ้านเกิดเมืองนอน โดยปกติแล้วคนไทยในชนบทนะ ก็รักบ้านเกิดเมืองนอนทั้งนั้น อาจจะเห็นได้ว่าในช่วงสงกรานต์ก็จะต้องกลับบ้านไปเห็นไหมว่าเขารักบ้านเกิดเขา แต่ต้องมาทำงานในเมืองกรุง แลกกับเงินที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่บ้านนอกเนี่ยหาไม่ได้เหมือนกับอยู่ในเมืองกรุง ก็ต้องทิ้งบ้าน ทิ้งถิ่นฐานบ้านช่องมาอยู่ในเมืองกรุง แล้วก็มาทำงาน แลกเงิน ตึกใหญ่ๆสูงๆเป็นร้อยเป็นพันล้าน ก็ได้คนงานเหล่านี้แหละ สร้าง เสียสละแรงกาย สร้าง ตามแบบแปลนที่คนมีการศึกษา คนในเมืองออกแบบดีบ้างไม่ดีบ้าง ถึงคราวมันจะโยกโครงสั่นคลอนไป พังทลายไปเขาก็ต้องสูญเสีย ด้วยชีวิตของเขาเลยนะ ถึงแม้ว่าตึกมันเสร็จ ตึกเสร็จตึกเป็นพันๆล้านนะ คอนโด ห้างสรรพสินค้านะ พอเสร็จแล้ว ไม่มีช่องทางไม่มีพื้นที่ให้กับ คนมีรายได้น้อยเหล่านี้ เข้าไปมีโอกาสได้ใช้ จะไปเดินช้อปปิ้งในห้าง แบรนด์เนมหรูๆแพงๆก็ไม่มีโอกาส ความสุข ของคนมีตังของคนในเมือง เขาไม่เคยได้ลิ้มรสชาติ สระว่ายน้ำอะไรที่อยู่บนคอนโดที่เขาสร้างเขาปูกระเบื้องเขาสร้าง เขาเดินท่อน้ำท่อไฟเสร็จแล้ว คนในเมืองคนมีสตังค์ได้ใช้ ว่ายน้ำ ได้นั่ง ทานอาหารได้นั่งจิบไวน์ เป็นเศษเงินของคนรวย แต่คนยากคนจนนี่ มันเป็นการแลกมาด้วยชีวิต เนี่ยเห็นว่า เพื่อนร่วมโลกเรานี้ ทำไมมันถึงมันมีความแตกต่างแบบนี้ มันเป็นความเป็นไปของวัฏฏะสงสารแบบนี้ เห็นว่า เขาเป็นบุคคลที่เสียสละ แล้วก็แม้กระทั่งชีวิตนะ ทุกคนเขาก็มีครอบครัว มีพ่อมีแม่ มีภรรยามีสามี บางครอบครัวก็ สามีติดอยู่ในซาก บางครอบครัวเพื่อนติดอยู่ในซาก บางครอบครัว ภรรยาติดอยู่ในซากบางครอบครัวพ่อติดอยู่ในซาก เวลาที่ ตึกเสร็จแล้ว มันเป็นเมืองใหญ่แล้วคนไม่ค่อยได้คิดถึงว่าความเป็นเมืองนั้นนะ มันก็ต้องประกอบไปด้วยทั้งคนที่มีรายได้มากมีรายได้น้อย เกื้อกูลกันอยู่ ไอ้คำว่าเกื้อกูลกันนะมันหายไป ในระบบทุนนิยม เรามองแค่ว่าเรามีสิทธิ์จะทำอะไรได้ เราจ้างเขาเขาก็ทำ เขาทำเสร็จแล้ว ไม่มี ความดีของเขาในสายตาของคนที่มีตังค์แล้ว ไม่เคยคิด แต่ว่าเมือง ใหญ่ๆมันเป็นของคนที่มีรายได้สูง คนที่มีรายได้น้อยอยู่ส่วนไหนของสังคมก็ไม่รู้ พอวันหนึ่งเกิดเหตุเขาก็เสียชีวิต ในฐานะเพื่อนมนุษย์ เหมือนกันนะ เราก็ต้องตั้งจิต เมตตาแล้วก็ปรารถนา ให้เขารอด ถ้ารอดได้ก็ให้เขารอด เป็นกำลังใจให้จิตอาสาที่เป็นกู้ภัย ที่ไปช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ทุกๆคน แม้เราเองอยากจะไปช่วยนะแต่ก็คงจะช่วยไม่ได้ไม่ได้มีความรู้ความสามารถ ทุกคนในประเทศถ้าจะ ไปรวมกันอยู่ที่ตึกนั้น มันก็ไม่มีที่หรอก ทำอะไรไม่ได้นะ แต่เพียงแต่ว่าเราทำได้ก็คือส่งกำลังใจไป ให้เจ้าหน้าที่สามารถทำงานได้ราบรื่น ให้ผู้ที่ประสบภัยให้รอด ถ้าสุดท้ายแล้วถ้าไม่รอด สุดท้ายแล้วถ้าไม่รอดก็ขอให้ไปสู่ที่ภพภูมิที่สูงขึ้นไป ความปรารถนาให้เพื่อมนุษย์ พ้นทุกข์เนี่ย เรียกว่าเมตตา อยู่ในคุณธรรมที่เรียกว่าพรหมวิหาร เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ในส่วนของอุเบกขานั้นก็คือ สุดท้ายแล้วก็ต้องประกอบไปด้วยปัญญา สุดท้ายแล้วเราก็ต้องพิจารณานะ เป็นธรรมะสอนใจเรา ว่า ชีวิต มันไม่แน่นอน บางทีไปทำงานอยู่ก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ แล้วก็อย่าว่าแต่คนยากจนเลยคนรวยคนมีสตังค์ ความตายก็ไม่ละเว้น ความตายก็สามารถเกิดได้ในทุกช่วงวัย เป็นความเป็นอนิจจัง เป็นความไม่แน่นอน ถ้าเราคิดแบ่งเขาแบ่งเราเราคิดว่าอันนั้นเขาอันนี้เรา อันนั้นเขาเป็นคนทำงานเป็นคนใช้แรงงาน อันนี้เรา เป็นคนที่ถ้าอาคารเสร็จเราก็จะใช้อาคาร เป็นผู้ที่จ่ายสตังค์ให้กับผู้ที่ใช้แรงงาน แต่ถ้าเราเอาเส้นความแบ่งเขาแบ่งเราออกไป เขาก็คือเราเราก็คือเขา ประการหนึ่งก็คือคนเหมือนกัน อีกประการหนึ่งถ้าเหตุปัจจัย เราต้องไปเกิดเป็นบุคคลที่ใช้แรงงาน อยู่ในเหตุการณ์นั้น เราก็จะต้องเจอกับความพลัดพรากนี้ เจอกับอุปัตวเหตุนี้ เช่นเดียวกันเป็นแน่แท้ ถ้าเกิดเหตุปัจจัยทำให้เราต้องเกิด ในชีวิตที่ต้องเลี้ยงหาเลี้ยงชีพโดยเช่นนั้น ซึ่งมันเป็นเรื่องของวัฏฏะที่มันวนเวียน เขาก็คือเราเราก็คือเขา ความอนิจจังที่เกิดขึ้นกับเขา ก็ไม่แตกต่างจากความอนิจจังที่เกิดขึ้นกับเราเลย ตัวเราเองเนี่ยเราก็จะต้องเจออนิจจังเหมือนกันไม่ด้านใดก็ด้านหนึ่ง แล้วก็ถ้าจะ มองละเอียดลึกลงไปแล้ว ทุกๆเสี้ยววินาที ที่กาลเวลามันค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปเนี่ย มันก็มีไตรลักษณ์อยู่ในทุกๆวินาทีในทุกๆเซลล์ของเรา ความเป็นไตรลักษณ์มันก็อยู่ในทุกๆวินาทีทุกๆเซลล์ของเราที่ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหว ความเป็นอนิจจังเนี่ยโอ้โห ทุกๆอนูของโลกนี้เลยก็ว่าได้นะ ดังนั้นเนี่ย เมื่อไม่เคยเกิดเหตุการณ์ที่มันเป็นเหตุประจักษ์ ประจักษ์แก่ตาประจักษ์แก่ใจประจักษ์แก่ความรู้สึก เมื่อมันเกิดเหตุนี้ก็ผู้ปฏิบัติธรรมก็ช่วยให้เป็นประโยชน์พิจารณาว่ามันเป็นอนิจจัง มันเป็นความไม่แน่นอน แล้วเราก็ต้องดำรงตนอยู่ด้วยความไม่ประมาท เหมือนที่ท่านบอกอัปปมาเทนะสัมปาเทถะ พึงดำรงตนอยู่ด้วยความไม่ประมาทเถิด ไม่ใช่ปล่อยใจเลื่อนไหลไปกับความปรุงแต่ง ปล่อยใจเลื่อนไหลไปกับกิเลสฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมหลงเหม่อเผลอเพลินใดๆลำดับต่อไปก็ให้เรานั่งสมาธิสักครู่หนึ่ง เจริญจิตแผ่เมตตาและก็สอนจิต ให้เข้าใจธรรมะจิตจะได้วางเป็นอุเบกขาได้ในที่สุด